กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะขออนุญาตเปย์ตัวเองหน่อยนะครับ ชาบูน้ำแตก ขับรถมาแล้วมันหกกับลูกชิ้นนะครับ 5 ไม้ แถมด้วยข้าวอีก 2 กล่อง ตามด้วยนี่ครับลาเต้ดึกๆดื่นๆแล้วยังกินแม่ไม่ได้เลย เราจะมากินข้าวมื้อเย็นให้กำลังใจตัวเองนะครับ ที่ผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้ จนถึงทุกวันนี้ มาเริ่มชิมชาบูนะครับ ชาบูหมูสไลด์ ได้อยู่นะ เหมือนไปกินที่ร้านเลย ชาบูนี่ ดูนี่ สุดยอดเลยอ่ะ ไม่นึกว่าชาบูสำเร็จรูปมันจะอร่อยแบบนี้ แครอทกับหมู เขาบอกว่า น้ำเข้าเนื้อรสชาติดีมาก มาดูนี่ลูกชิ้นมั่ง ตามด้วยข้าวครับ ร้อน กินอะไรถ้ามีข้าวก็อิ่มแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ กล้องอาจจะมัวๆนิดนึงครับ เพราะว่าแสงไม่ค่อยดี ชาบูต่อ ตามมาข้าว ติดใจชาบูจะลืมอธิบายรสชาติลูกชิ้นเลย ลูกชิ้นเอ็นนะครับ นี่ก็แซ่บครับน้ำจิ้ม ที่เด็ดอ่ะ ไม่ต้องรสชาติเข้มข้นนะครับชาบูเนี่ย คือ แค่น้ำซุปกับ รสชาติอันนี้มันก็กลมกล่อมมากแล้วครับ ทำงานเหนื่อยๆก็ให้กำลังใจตัวเองครับ ให้รางวัลตัวเองบ้าง เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า